ครับ อันนี้ก็คือ ข้อสรุปของ เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สี่ อันนี้ก็เป็นชาร์ตแสดงให้เห็นว่า ภายในพื้นที่ สองหมื่นเจ็ดพัน ตารางกิโลเมตร โดยเฉพาะทางข้างใต้เนี่ยมันเป็นแหล่งน้ำมันที่ทั้งสองประเทศเนี่ยให้สัมปทานบริษัทน้ำมันต่างชาติ ให้ไปแล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้ขุดเจาะ จะขุดเจาะต่อเมื่อมันมีการตกลงกันได้ระหว่างสองประเทศนี้ ก็มีมากมายมหาศาล นะครับ เขาตกลงกันว่ายังไงครับ ไอ้สองเส้นเนี่ยมันมีความหมายตรงนี้ครับ เขาพยายามจะตกลงกันว่า ถ้าใกล้ชายฝั่งกัมพูชาก็กัมพูชาเอาไป เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไทยเราเอาไป สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าใกล้ชายฝั่งไทย ไทยก็เอาไป เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ กัมพูชาเอาไป สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าอยู่ตรงกลางแบ่งกัน ห้าสิบ ห้าสิบ อ่า อันนี้คือในการประชุมของ เจ ที ซี คือกรรมการเทคนิคร่วมไทยกัมพูชาในเรื่องข้อตกลงทางทะเล แต่ยังตกลงกันไม่ได้ แต่มันเป็นหัวใจของเรื่องไงครับ พี่น้องเห็นไหม เพราะฉะนั้นเนี่ย การไปยอมรับอีกเส้นหนึ่งของกัมพูชา ให้มาเป็นเส้นคู่ขนานกับเส้นของเรา และก่อให้เกิดพื้นที่ทับซ้อนจำนวนมหาศาลเนี่ย มันจึงมีความหมายมาก พี่น้องครับ เราไม่ปฏิเสธว่าในที่สุดมันจะต้องมีพื้นที่ทับซ้อน แต่พื้นที่ทับซ้อนมันไม่จำเป็นจะต้องเยอะขนาดนี้ โดยเฉพาะเยอะขนาดที่เราไปยอมรับไอ้เส้นที่มันลากอ้อมเกาะกูดอย่างผิดมนุษย์มนา มูลค่าทั้งหมด ห้า ล้านล้านบาทครับ อันนี้จากที่เขาศึกษานะครับว่า แทนที่พื้นที่ทับซ้อนจะมีกว้างใหญ่ไพศาลขนาดนี้เนี่ยนะฮะ ถ้ากัมพูชาลากเส้นของตัวเองแม้ว่าจะเอาเปรียบเข้าตัวเองบ้าง แต่ลากอย่างมีมนุษย์มนาหน่อยเนี่ย คือไม่อ้อมเกาะกูดเนี่ยนะฮะ พื้นที่ทับซ้อนที่ควรจะเป็นมันจะเหลือ